สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอเเล็บเเพนด้างงหลายคนทักหน้าเหมือนครูไพบูลย์หนุ่มกรรชัยถึงขั้นแหวกเข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการกล่าวถึงครูไพบูลย์แสงเดือนว่ามีหน้าละไม้คล้ายกับคนดังหลายคนและก็มีการโยงไปถึงหมอเเล็บเเพนด้าว่ามีใบหน้าเหมือนกับครูไพบูลย์แสงเดือนจนทำให้ทางหมอแลบต้องออกมาโพสต์ชี้แจงเผยความรู้สึกผ่านเพจของตนเองด้วยข้อความว่ามีหลายคนบอกว่าผมหน้าเหมือนครูไพบูลย์เหรอครับเหมือนตรงไหนกับอีกคนพี่อีทโปงลางซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนักแสดงและพิธีกรชื่อดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวว่าไม่เห็นเหมือนเลยเหมือนตรงไหนงงว่าแต่เพลงใหม่แต่งเสร็จหรือยังครับรอฟังนะครับสู้ๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ